สวัสดีครับ ช่างแว่นอยู่ถนนรัษฎาภูเก็ตครับ ตรงเมืองเก่า เดี๋ยวผมเดินแถวๆนี้สั้นๆนะครับ ตรงซอยโรงแรมภูเก็ตเซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ สมัยก่อนก็เป็นห้างภูเก็ตช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับ นี้ก็เป็นห้างสรรพสินค้าเก่านะครับ เขาเอามาดัดแปลงเป็นโรงแรมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นร้านค้าเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าโฮสเทลนี้เพิ่งมีคาเฟ่เลอคาเฟ่นี่ก็เก่านะครับ ตรงนั้นเคยมีร้านคลินิกฟันน่าจะย้ายไปแล้วกำลังก่อสร้างนะครับสระว่ายน้ำฝั่งโน้นที่มองเห็นตึก อันนี้เป็นคอนโดของสุภาลัยนะครับ ตรงนี้ก็มีที่ขายอาหารให้เช่านะครับ เป็นบ้านเก่านะฮะ น่าจะเป็นผู้มีอันจะกินสมัยก่อนนะครับ ฝั่งตึกอันนี้เป็นบ้านเก่า ตึกตรงนี้ที่มือผมชี้นี่เป็นโรงแรมถาวรนะครับ ก็ อยู่ข้างนอกถ่ายเข้าไปได้นะแต่ว่าเราไม่ควรเดินเข้าไปเพราะว่า เป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ ก็เป็นซอยเล็กๆนะครับเดินได้ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ